เพื่อนๆมื้อนี้มาต้มเส้นกันจ้า ต้มเส้นใส่ปีกบนไก่นะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นถั่วงอกที่เราเตรียมไว้นะจ๊ะ ค่ะ ต้มเส้นเป็นเมนูคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวนี่แหละค่ะพี่น้อง เนาะ พวกเราชาวอีสานก็สิรู้จักดีเนาะเมนูต้มเส้น อันนี้เป็นลูกชิ้น ลูกชิ้นเอ็นอย่างดีนะคะทุกคน อันนี้เป็นเลือดไก่ จ้ะ อันนี้เป็นเส้นที่เราเตรียมไว้เราใส่เส้นแบบนี้นะคะเพิ่นสิข้อดีของเพิ่นคือสิเหนียวนุ่มแล้วก็เส้นบ่ขาดจ้ะพี่น้องคะเส้นไม่ขาดไม่ไม่อืดนะจ๊ะทุกคนเนาะเส้นก็ต้องเบิ่งนำเด้อพี่น้อง <laughs> นี่แหละค่ะแต่ว่าส่วนของพ่อครูแม่ครูก็สิเป็น อ่อมเนื้อเนาะภารโรงเพิ่นเอาเนื้อมา อ่อมเนื้อนะจ๊ะทุกคน หันมาทางนี้ทางนี้ทางนี้ ก้นหม้อดำ ต้มน้ำซุปจ้า ต้มน้ำซุปเดือดพล่านๆเลยทุกคน โอเคเด้อค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เรามากินต้มเส้นนำกันนะจ๊ะเด้อ ทุกคนเอ๋ย มาซดต้มเส้นด้วยกันนะทุกคนนะ โอเคจ้า